สมาธิอย่างอ่อนๆกระแสจิตส่งออกไปข้างนอก ให้ประคองจิตให้เป็นสมาธิไว้ได้นานๆภาพนิมิตเหล่านั้นจะอยู่ให้ท่านดูท่านชม บางทีท่านอาจจะนึกว่าภาพนิมิตที่มองเห็นนั้นเป็นสิ่งที่สนุกเพลิดเพลิน สนุกซะยิ่งกว่าไปดูหนัง อันนี้แล้วแต่มันจะเป็นไปตามอำนาจกิเลสของใคร แต่ถ้าผู้เห็นนิมิตนั้น เคยมีสมาธิดีมีสติปัญญาดี อาจจะจับเอานิมิตนั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ พิจารณาเป็นกรรมฐานในแง่วิปัสสนา โดยกำหนดหมายว่านิมิตนี้ก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นิมิตนี้ก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่เสมอ ถ้าท่านสามารถกำหนดพิจารณาได้อย่างนี้ ท่านก็จะได้ความรู้ในแง่วิปัสสนากรรมฐาน เรื่องนิมิตต่างๆนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายโดยถ่ายเดียว เป็นสิ่งที่ให้ทั้งคุณเป็นสิ่งที่ให้ทั้งโทษ ถ้าผู้ปฏิบัติกำหนดหมายเอานิมิตเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นอารมณ์ที่จะน้อมนึกพิจารณาวิปัสสนากรรมฐาน หรือสมถกรรมฐานก็แล้วแต่ ย่อมได้ประโยชน์สำหรับผู้มีสติปัญญาสามารถรู้เท่าทันนิมิตนั้นๆแต่ถ้าผู้ที่หลงว่าเป็นจริงเป็นจัง จิตอาจจะไปติดนิมิตนั้นๆชอบอกชอบใจในนิมิตนั้น บางทีก็จะไปเที่ยวกับนิมิตนั้นเขาพาไปไหนก็ไป พาลงนรกก็ไปพาขึ้นสวรรค์ก็ไป พาไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีก็ไป ซึ่ง พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีหรือนรกสวรรค์นั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ไม่ขอตัดสินและไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ ฝากเอาไว้ให้ผู้รู้ทั้งหลายได้พิจารณาเอาเอง เพราะว่าทางหลักพุทธศาสนาของเรารับรองว่ามีนรกมีสวรรค์ มีเทวดามีภูตผีปีศาจมีวิญญาณในโลกอื่น จึงไม่กล้าที่จะเอาสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา มาชี้แจงหรืออธิบายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายฟัง ฝากเอาไว้ให้ท่านนักปฏิบัติหรือผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดพิจารณาเอาเอง เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นทางผ่านของผู้บำเพ็ญจิต แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับนิมิตต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เราพิจารณากรรมฐาน โดยยกเอากายของเราเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ จะน้อมนึกพิจารณาไปในแง่อสุภะไม่สวยไม่งามก็ตาม จะน้อมนึกพิจารณาไปในแง่ว่ากายเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ตาม ในเมื่อจิตสงบลงไปแล้วรู้ยิ่งเห็นจริง ในอสุภกรรมฐานหรือในธาตุกรรมฐาน จนมองเห็นอสุภกรรมฐานว่าร่างกายเนี่ยมีเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดเน่าเปื่อยผุพัง สลายตัวไปจนไม่มีอะไรเหลือ และมองเห็นว่าร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อย่างชัดเจนแล้วสลายตัวไปโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ ยังเหลือแต่สภาพจิตที่สงบนิ่งใสบริสุทธิ์สะอาดถ่ายเดียว สิ่งที่รู้เห็นทั้งหลายเหล่านั้นหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆ แต่เมื่อจิตถอนออกมาจากสภาพความเป็นเช่นนั้นแล้ว มาสู่ปกติธรรมดา เหมือนกับเวลาที่เรานั่งฟังเทศกันอยู่เดี๋ยวนี้ ร่างกายที่มองเห็นว่าสาบสูญหรือหายละลายไปนั้น ก็ยังปรากฏว่ามีอยู่ จะปรากฏว่าละลายหายไปหรือปฏิกูลเฉพาะในขณะที่อยู่ในสมาธิเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้เห็นอันนี้จึงเป็นเพียงนิมิต ซึ่งหลักของการปฏิบัติสมถกรรมฐาน เมื่อจิตเพ่งจ้องอยู่ในสิ่งที่รู้โดยแน่วแน่ นิมิตย่อมจะเกิดขึ้นในอันดับแรกเรียกว่าอุคคหนิมิต ในอันดับต่อไปเรียกว่าปฏิภาคนิมิต อุคคหนิมิตจิตจดจ้องรู้ในสิ่งที่รู้อยู่อย่างเดียวอย่างแน่วแน่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นิมิตนั้นก็อยู่ในสภาพปกติจิตก็อยู่ในสภาพปกติ และรู้เห็นกันอยู่อย่างติดหูติดตา หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นอันนี้เรียกว่าอุคคหนิมิต ทีนี้ถ้าหากว่าจิต สามารถปฏิวัติ ความเปลี่ยนแปลงของนิมิตนั้นให้มีอันเป็นไปต่างๆ ขยายให้ใหญ่โตขึ้นหรือย่อให้เล็กลง หรือถึงขนาดสลายตัวไปไม่มีอะไรเหลือ จิตก็ก้าวขึ้นสู่ ภูมิของปฏิภาคนิมิต ถ้าหากว่าในขณะที่นิมิตมีความเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตสำคัญมั่นหมาย ในความเปลี่ยนแปลงของนิมิต โดยกำหนดเอาอนิจจสัญญาความจำหมายว่าไม่เที่ยง เข้ามาแทรกในความรู้เห็นในขณะนั้นโดยอัตโนมัติ จิตของท่านก็กลายเป็นการเดินภูมิวิปัสสนากรรมฐานไป และนิมิตที่ปรากฏนั้นก็ปรากฏเฉพาะในขณะที่อยู่ในสมาธิเท่านั้น ในขณะที่อยู่ในสมาธิจิตของท่านรู้กายของท่านเองว่าเป็นอสุภกรรมฐานเน่าเปื่อยผุพัง และรู้ว่ากายของท่านเป็นธาตุกรรมฐานคือมีดินน้ำลมไฟ ในที่สุดกายของท่านที่รู้นั้นก็สลายตัวไป แต่เมื่อท่านตื่นจากสมาธิขึ้นมาแล้วกายก็ยังอยู่ หาได้สลายไปไม่ เพราะฉะนั้นจึงทำให้สันนิษฐานตัดสินได้ว่า บรรดานิมิตทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในขณะที่เราทำสมาธิภาวนานั้น จึงใคร่ที่จะขอเตือนให้บรรดานักปฏิบัติทั้งหลาย ให้สังวรระวังเอาไว้ก่อนว่า ปรากฏการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเรื่องของจิตของท่านปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อท่านสำคัญมั่นหมายว่าธรรมะเป็นตัวเป็นตน ตัวตนก็ย่อมจะปรากฏขึ้นมาให้ท่านรู้ท่านเห็น ถ้าท่านสำคัญมั่นหมายว่าธรรมะเป็นแต่คุณธรรมหรือนามธรรม ท่านก็จะสัมผัสรู้เพียงแค่นามธรรมหรือคุณธรรมเท่านั้น นี่คือทางเกิดของนิมิตหรือไม่ใช่ไม่เกิดของนิมิต ในขั้นนี้ เรื่องราวหรือนิมิตอะไรจะพึงเกิดขึ้นภายในจิตในขณะปฏิบัติก็ตาม ให้สังวรระวังรักษาความรู้สึกนึกคิดเอาไว้ว่า สิ่งนี้คือจิตของเราปรุงแต่งขึ้นในขณะที่จิตเรามีสมาธิ เอาความรู้สึกอันนี้มาสกัดกั้นเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้จิตของเราหลงหรือรู้ผิด นี่คือหลักการปฏิบัติที่เราจะพึงสังวรระวัง การฟังธรรมะเกี่ยวกับ เรื่องปริยัติธรรมก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปริยัติธรรม เข้าใจว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้ศึกษาและมีความรู้มากมายกว้างขวางพิสดาร บางทีบางท่านอาจจะเคยศึกษาพระอภิธรรมจบอภิธรรมตรีโทเอกมาแล้ว ดังนั้นการฟังหรือการศึกษาปริยัติธรรมเนี่ย สำหรับสมาคมของเราหรือที่ประชุมของเราในขณะนี้ เข้าใจว่าทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจธรรมะในทางด้านปฏิบัติทางปริยัติ มากมายพอสมควร ดังนั้นการที่จะกล่าวพรรณนาหรืออธิบาย เรื่องเกี่ยวกับ ธรรมะหรือภูมิจิตภูมิใจนั้น อาตมาเห็นว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ยืดยาวกว้างขวาง จึงใคร่ที่จะขอให้ท่านสนใจในหลักแห่งโพชฌงค์ ที่ พระพุทธเจ้ายอมรับว่าเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ คือสติสัมโพชฌงค์ เราควรจะทำให้มากๆอบรมให้มากๆฐานที่อบรมสติ เราก็กำหนดหมายเอาว่าให้จิตของเรามีเครื่องรู้ ให้สติมีเครื่องระลึก เช่นกายคตาสติ สติระลึกไปในกาย พิจารณาให้รู้กายภายในพิจารณาให้รู้กายภายนอก กายภายในทำความเข้าใจเอาง่ายๆว่ากายของตัวเอง กายภายนอกก็หมายถึงกายของผู้อื่น ทั้งในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือไปเห็นกายภายนอกที่ตายแล้ว แล้วก็น้อมนึกพิจารณาน้อมเข้ามาเปรียบเทียบกับตัวเอง เช่นอย่างเห็นเพื่อนฝูงที่เขาถึงแก่ความตายไปแล้วเมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะต้องมีการเน่าเปื่อยผุพัง แต่คนที่ตายไปแล้วเมื่อก่อนก็ยังเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นมิตรสหาย เคยไปวัดไปวาฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกัน แต่บัดนี้เขาได้ตายไปแล้ว แล้วก็น้อมมาเปรียบเทียบของกับตัวของเรา เพื่อนของเราตายเป็น วันหนึ่งข้างหน้าเราก็ย่อมจะตายเป็นเหมือนกัน คิดเอามันง่ายๆอย่างนี้ ที่เราจะต้องเข้าใจและมีความซาบซึ้งเอาง่ายๆ อะไรก็ตามเป็นอุบายที่จะทำให้เรารู้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆจิตของเราจะยอมรับและซาบซึ้งลงไปง่ายๆแม้ว่าจะไม่ตรงตามแบบแผนนัก แต่มันสามารถเป็นอุบายทำจิตให้เรารู้ซึ้งลงไปได้ก็เอา สภาวะธรรมที่เราจะพึงกำหนดรู้หรือจะเอามาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสตินั้น ไม่เฉพาะแต่ในแบบที่เราได้ท่องบนสาธยายจนจำได้นั่นหรอก แม้แต่เพียงข้าวเมล็ดหนึ่งซึ่งเราบริโภคเข้าไปแต่ละวันละวันเราหยิบยกขึ้นมาเป็นอารมณ์กรรมฐาน พิจารณาให้มันรู้จักที่เกิดที่ดับของข้าวเมล็ดนั้น แล้วพิจารณาให้มันรู้ความเปลี่ยนแปลงยักย้ายของข้าวเมล็ดนั้น อาศัยข้าวเมล็ดเดียวเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ถ้าจิตรู้ซึ้งเห็นจริงด้วยความเป็นสมาธิมีสติปัญญา มันก็เป็นอุบายให้เราบรรลุถึงสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานได้เหมือนกัน ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องการบริกรรมภาวนา ก็จะได้กล่าวเสมอว่าบริกรรมภาวนาทุกชนิดหรือทุกอย่าง เฉพาะในหลักอนุสติ10อนุสติตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่8ข้อ1ก็คือพุทธานุสติข้อ2ธรรมานุสติข้อ3สังฆานุสติ และเทวตานุสติอุปสมานุสติเป็นลำดับไป เรื่องของอนุสติ8ข้อนี้ เกี่ยวเนื่องด้วยบริกรรมภาวนา ขึ้นชื่อว่าการบริกรรมภาวนานี่ใครจะบริกรรมภาวนาอย่างไรก็ตาม จะบริกรรมภาวนาเป็นทั้งวันทั้งคืนก็ตาม จิตไม่สามารถจะสงบลงไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิ ขอให้พึงทำความเข้าใจกันอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นผู้ภาวนาพุทโธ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  ภาวนาพุทโธนี่จิตไม่ถึงขั้นสมถะคือจิตไม่ถึงอัปปนาสมาธิ ท่านทั้งหลายอย่าพึงเข้าใจผิด ว่าภาวนาพุทโธจิตได้แต่ สมถกรรมฐานไม่ถึงวิปัสสนากรรมฐาน แต่แท้ที่จริงแม้แต่ แท้ที่จริงนั้น ภาวนาพุทโธนี่จิตถึงแค่อุปจารสมาธิ ท่านเคยสังเกตไหม ท่านบริกรรมภาวนาพุทโธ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  พอจิตรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็สว่าง จิตนิ่ง นิ่งแต่ยังรู้สึกว่ามีกายอยู่ อารมณ์ภายนอกเช่นลมพัดผ่านเข้ามาก็ยังรู้สึกเย็นรู้สึกหนาวรู้สึกร้อนอยู่ จิตยังไม่ปล่อยวางกายทั้งหมด แล้วคำว่าพุทโธหายไป เมื่อเป็นเช่นนั้นอุปจารสมาธิเนี่ยยังไม่ถึงขั้นสมถะ เป็นแต่เพียงความสงบจิตเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ที่จะให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิถึงขั้นสมถะนั้น ผู้ฉลาดในการภาวนาจะต้องกำหนดจิตน้อมไปสู่ลมหายใจ กำหนดดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกลมหายใจเข้าออกจะเป็นสื่อนำจิตให้ดำเนินเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิถึงขั้นสมถะ หรือมิฉะนั้นก็กำหนดกายคตาสติ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกพิจารณาในแง่ใดสุดแท้แต่ท่านจะสะดวก จะพิจารณาในแง่อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ได้ จะพิจารณาในแง่อสุภกรรมฐานว่ากายเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกสกปรกก็ได้ แล้วถามปัญหาถามตอบตัวเองไปเป็นปอๆเพื่อประคับประคองจิตให้นึกคิดพิจารณาอยู่ในเรื่องเรื่องเดียว หรือท่านอาจจะพิจารณาว่ากายนี้มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นแต่เพียงดินน้ำลมไฟประชุมกันแล้วมีจิตวิญญาณมายึดถือโดยความเป็นเจ้าของ จึงเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา แต่เมื่อแยกออกไปโดยเป็นสัดส่วนแล้วหาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี อันนี้คือผลลัพธ์ของการพิจารณาธาตุกรรมฐาน ในไม่จิตสามารถแยกกายออกเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมองหาสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนไม่มี ดินก็ไม่ใช่ตัวเราน้ำก็ไม่ใช่ตัวเรา ลมก็ไม่ใช่ตัวเราไฟก็ไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกนึกคิดก็ยังไม่ใช่ตัวเรา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นอนัตตานุปัสสนาญาณมันก็ย่อมบังเกิดขึ้นคือความสำคัญมั่นหมายว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน จิตมันก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาได้ และอีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อท่านบริกรรมภาวนาบางครั้ง ซึ่งจิตมีอาการสงบควบลงไปแล้ว ก็สงบพรวดพรวดพรวดลงไปไปถึงระดับที่นิ่งนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิ แต่ท่านไม่สามารถที่จะกำหนดตามองค์ฌานวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาได้ ถ้าท่านผู้ใดภาวนาเป็นได้อย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ อย่าไปกลัวว่าจิตมันจะติดสมถะ ในเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิขั้นสมถะบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านได้เกิดมีสติ ทีนี้ในเมื่อท่านมีสติมีกำลังแก่กล้าขึ้นสมาธิมีกำลังแก่กล้าขึ้น จริงอยู่ในขณะที่จิตอยู่ในอัปปนาสมาธินั้นมันติดสมถะจริงๆเพราะมันนิ่งรู้อยู่ในจุดเดียวมันไม่รู้สิ่งอื่น เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็ไม่มีปัญญาจริงๆนั่นแหละ เอาถ้าใครภาวนาเป็นอย่างนี้จริงๆขอให้ดูให้มันชัด จะมัวแต่เถียงกันให้ปวดศีรษะ เมื่อมันสงบนิ่งลงไปจริงๆแล้วผลมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตถอนออกจากอัปปนาสมาธิแล้ว พอเกิดความคิดขึ้นมาพับเดียวเท่านั้น จิตของท่านจะมีสติจดจ้องตามรู้ความคิดไปเป็นลำดับลำดับจะไม่พลาดจากความคิดที่เกิดขึ้นนั้น ความคิดที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นธรรมอารมณ์ เป็นอารมณ์ของจิตเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะสามารถรู้เท่าทันอารมณ์คือความคิดของตัวเองได้ตลอด ความรู้ความคิดอันนั้นมันก็กลายเป็นภูมิปัญญาเพราะมันเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ แต่ถ้าท่านจิตเมื่อจิตของท่านมีสติสัมปชัญญะประกอบในเมื่อสัมผัสรู้อารมณ์ทั้งปวงแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสภาวะปกติ สติประคับประคองจิตอยู่ตลอดเวลา เมื่อรับรู้อารมณ์สิ่งใดเป็นแต่เพียงว่าสัมผัส สัมผัสรู้แล้วก็ปล่อยวางไปสัมผัสรู้แล้วก็ปล่อยวางไป สภาวะจิตที่สงบในลักษณะที่เรียกว่าสงบสงบสงบเป็นตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลานั้น จะปรากฏอยู่ตลอด24ชั่วโมง นี่ขอให้ท่านพึงสังเกตอย่างนี้ นี่แหละคือจุดที่วิปัสสนาจะเกิดขึ้นจากสมถะ แต่เมื่อจิตของท่านอยู่ในสมถะนิ่งโดยไม่รับรู้อะไร แม้แต่ตัวของตัวเองก็ไม่รับรู้ไม่ได้จิตรู้อยู่ดวงเดียวเท่านั้น ในขณะนั้นวิปัสสนาไม่เกิดจริงๆแต่เมื่อวิปัสสนาจะเกิดก็ต่อเมื่อจิตออกจากสมถะมาแล้ว แล้วก็มาเกิดความคิดจิตเอาความคิดเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกของสติตามรู้ตามเห็นไป มันก็สามารถเป็นวิปัสสนาได้ ในเมื่อจิตตามรู้ตามเห็นความคิดไปช่วงจังหวะที่มันจะสงบเป็นสมาธิถึงขั้นสมถะอีกทีนั้นย่อมจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เรื่องของเรื่องที่เราว่า เรามีอารมณ์วุ่นวายอยู่จิตมันไม่สงบ บางท่านอาจจะกล่าวว่า จิตไม่สงบไปทำสมาธิไม่ได้ ต้องให้จิตมันสงบซะก่อน ทีนี้ถ้าหากว่าจิตของท่านสงบซะเองยังที่ยก่อนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติแล้ว ท่านจะมาปฏิบัติให้มันเหน็ดเหนื่อยทำไม อารมณ์ที่เราว่า มันทำให้เราวุ่นวายเดือดร้อนอยู่ หมายถึงสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อเรายังไม่มีสมาธิยังไม่มีสติปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ อารมณ์เหล่านั้นจะมาก่อทุกข์ก่อยากก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา จนสามารถมาปฏิวัติจิตใจของเราให้เกิดความโลภความโกรธความหลง หรือบางทีปฏิวัติ ให้สติสัมปชัญญะของเราเนี่ย แหลกละเอียดละลายไปหมด จนทำให้ไปก่อเรื่องก่อราวต่างๆให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในสังคม นี่เพราะเรายังไม่มีสมาธิยังไม่มีสติปัญญารู้เท่าเอาทัน เมื่อเราฝึกหัดจิตให้มีสมาธิบ่อยๆบ่อยๆเข้า สติมันก็ค่อยดีขึ้น ในเมื่อสติ นอกจากสติจะดีขึ้นแล้ว คุณธรรมที่จะพึงเกิดขึ้นใน เป็นผลเกี่ยวกับการปฏิบัตินั้น ในเบื้องต้นก็คือศรัทธาความเชื่อมั่นในสมรรถภาพของตัวเองว่าเราสามารถปฏิบัติได้ ในเมื่อเกิดศรัทธาความเชื่อมั่นวิริยะความภาคความเพียรมันก็เกิดขึ้นเป็นเงาตามตัว เมื่อมีศรัทธามีวิริยะความตั้งใจคือสติก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อมีศรัทธาวิริยะสติ ความมั่นคงของจิตมันก็เกิดขึ้นแม้จะเป็นความมั่นคงโดยการข่มหรือโดยความตั้งใจก็ตาม แล้วในที่สุดเพราะอาการอาศัยการข่ม อาศัยความตั้งใจจิตมันก็จะกลายเป็นสมาธิได้โดยอัตโนมัติ เมื่อมีสมาธิแล้วปัญญาก็ย่อมบังเกิดขึ้น อย่างน้อยก็เพียงแต่แค่ว่ามีปัญญารู้เท่าเอาทัน ในจิตของเราเองเมื่อประสบกับอารมณ์ต่างๆ สามารถดำรงตัวอยู่ในสภาพปกติไม่หวั่นไหว แม้จะไม่รู้อะไรกว้างขวางที่เป็นโวหารที่จะพึงพูดได้ก็ตาม อันนี้คือผลที่จะพึงเกิดขึ้น ในเมื่อเรามีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นพลังคือเป็นกำลัง เมื่อพลังอันนี้มันเข้มแข็งขึ้น มันก็กลายเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ ในกิจการเกี่ยวกับการปฏิบัติของเรา ในเมื่อศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญากลายเป็นอินทรีย์แก่กล้า สติตัวนั้นมันก็กลายเป็นมหาสติเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน เมื่อจิตมีมหาสติปัฏฐานเป็นเจตสิก ประกอบแน่นอยู่ในจิตในใจ สติตัวนี้แหละจะเป็นผู้นำ ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์มีสติวินโยตัวเดียวเป็นผู้นำเมื่อมีสติเป็นผู้นำจิตก็ย่อมดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง การกล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านในวันนี้ ก็เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลาแล้ว ขอย้ำเตือนท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย การเรียนรู้มาก เป็นเหตุเป็นปัจจัยหรือเป็นอุปกรณ์แก่การปฏิบัติ แต่เมื่อจะให้สำเร็จผลอย่างจริงจังนั้นต้องอาศัยการทำจริง อาศัยหลักโพชฌงคาวิตาพหุลีกตา อบรมให้มากๆก็ทำให้มากๆทำให้ชำนิชำนาญ แล้วหวังว่าทุกท่านจะประสบผลสำเร็จตามที่ตนปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่าน ขอยุติ มันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ก็ดูลมอยู่ตลอดเวลา เพราะการเคลื่อนที่ของลมนั้น มันเป็นแนวทางที่ให้จิตของเรารู้ เมื่อเราจดจ้องรู้อยู่ความนิ่งของลมก็ตาม ความเคลื่อนที่ของลมก็ตาม ลมเป็นสิ่งรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ เมื่อลมปรากฏ ในอาการนิ่งเราก็ดูความนิ่งของลม เมื่อลมมันเคลื่อนที่เราก็ตามรู้ลม มีแค่นี้ ที่ว่า เมื่อมีแค่นี้แล้วมันจะเกิดผลอะไรขึ้นมา ตราบใดที่จิตของเรามีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก ผลก็คือว่า ทำสติให้มีพลังแก่กล้าขึ้น กลายเป็นมหาสติ อันนี้คืออุบายฝึกสติ จิตที่มีความคิดก็ดี จิตที่มีเครื่องรู้ก็ดี นั่นดีสำหรับผู้ปฏิบัติ ถ้าจิตไปนิ่งอยู่เฉยๆไม่มีเครื่องรู้ สติไม่มีเครื่องระลึก นั่นลำบากสำหรับนักปฏิบัติ เพราะถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติไปติดความนิ่ง ซึ่งไม่มีเครื่องรู้อะไร ถ้าหากว่าจิตจะเดินดำเนินไป ก็เดินไปในแง่ของฌาน ฌานชนิดที่ไม่มีเครื่องรู้แต่จิตต้องอยู่ในจุดเดียว หนักๆเข้าเมื่อติดฌานแล้ว จิตก็ไม่ก้าวขึ้นสู่ภูมิวิปัสสนา เมื่อจิตเบื่อฌานแล้วจิต จะกลายเป็นจิตหดหู่ เพราะฉะนั้นท่านนักปฏิบัติท่านใดถ้าจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก นั่นเป็นการดีสำหรับการปฏิบัติ ถ้ายิ่งมีความคิดฟุ้งมากๆยิ่งดี ดีมันดีอย่างไร ดีเพราะจิตจะมีเครื่องรู้มีสติมีเครื่องระลึก อย่างสมมติว่าท่านต้องการจะให้จิตของท่านสงบนิ่งแต่มันนิ่งไม่ได้ มันมีแต่ความฟุ้ง ถ้าหากท่านสามารถกำหนดจิตตามรู้ เอาตัวสติตามรู้ความคิดที่มันฟุ้งซ่านนั่นแหละ มันจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามตามรู้เรื่อยๆไป ในขณะที่ท่านตามรู้อยู่นั้น ผลซึ่งเกิดจากสิ่งที่จิตของท่านคิดขึ้น ถ้าหากว่ามันอยู่ในสภาวะปกติจิตจะอยู่ในลักษณะสักแต่ว่าคิดคิดแล้วก็ปล่อยวางไป แต่ถ้าหากมันเกิดอาการของกิเลสขึ้นมา ท่านจะเกิดความยินดีและเกิดความยินร้าย สิ่งใดที่ท่านชอบท่านจะยึด ในเมื่อท่านยึดตรงไหนภวะตัณหามันก็เกิดขึ้นที่นั่น ท่านยินดีที่ตรงไหนกามตัณหามันก็เกิดขึ้นที่นั่น ท่านเบื่อหน่ายที่ตรงไหนวิภวตัณหามันก็เกิดขึ้นที่นั้น ถ้าหากความคิดนั้นสักแต่ว่าคิดคิดแล้วปล่อยวางไป ไม่มีอาการยึดถือไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย จิตของท่านกำลังจะดำเนินเข้าไปสู่สภาพปกติ ในเมื่อสภาพปกตินี้มีความมั่นคงขึ้นสมาธิเกิด กลายเป็นอริยมรรค คือความประชุมพร้อมแห่งมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาประชุมลงแล้ว จิตกลายเป็นสภาพปกติซึ่งมีสมรรถภาพ ที่สามารถจะปฏิวัติตัวเองไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้นักปฏิบัติสมาธิอย่าไปติดวิธีการ ถ้าเราไปติดวิธีการแล้วเราจะเอาวิธีการนั้นมาฟัดกัน เสร็จแล้วก็จะเกิดทะเลาะกัน การทำสมาธิเป็นกิริยาของจิต นั่งทำสมาธิได้เดินทำสมาธิได้ นอนทำสมาธิได้ หรือใครจะแน่จริงวิ่งทำสมาธิก็ได้